กล้าลุยเล่าสู่กันฟัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโลตัส สีสมบัติ จำหน่ายและให้เช่าเต็นท์ ทีแอนทรีรีสอร์ท อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
วันนี้กล้าลุยเล่าสู่กันฟังก็จะมาขอพูดเรื่องสงครามไทยกับกัมพูชา หรือที่เขาเรียกว่าเขมรอีกครั้งหนึ่ง คือจริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะจบไปตั้งนานแล้ว แต่เมื่อเอิญเนี่ย มันมีเขาเรียกผลประโยชน์แอบแฝง ซึ่งตรงเนี้ยเขาล่ำลือกันเยอะ แต่เราไม่สามารถจะลงลึกไปได้ เพราะเราไม่เห็นไม่รู้จริง แต่เราฟังฟังมาเนี่ยก็น่าจะมีส่วนนะ เพราะอะไรวะ เดี๋ยวบุก เดี๋ยวถอยอะไรก็ไม่รู้ คุณจริงๆนะ การสู้รบกันเนี่ยนะ คุณหาจุดสำคัญสำคัญเนี่ยนะ แล้วคุณก็จัดการไป มันน่าเห็นใจนะ คือผมถามว่าทหารไทยเนี่ย แต่ละคนที่ก็ไปรบเนี่ย เขาไปมีความผิดอะไรด้วยล่ะนะเขาต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงนะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องบนเนี่ย คุณควรจะเห็นใจผู้น้อยด้วยนะบางทีเนี่ยของเนี่ยส่งไปเนี่ยไม่ถึงมือผู้น้อยก็มีนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไรนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ ผมฟังเขามาอีกทีนะแต่ผมพยายามจะเช็คความเป็นจริงนะเพราะผมเนี่ยกับคนของผมเนี่ยไปส่งให้ถึงที่ตลอดนะบางคนก็มาเล่าว่าทหารมาเล่าเองนะว่าอันโน้นนี่ยังเบิกไม่ได้มาอะไรมั่งแต่ที่ผมก็ไม่รู้จริงเปล่าเพราะว่าไอการที่เราไปฟังฟาร์มฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอกอาจเขาจะมาพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ถามว่าเราเวลาเราไปดูแล้วเนี่ยที่เขาอยู่ตามชายแดนตามอะไรเนี่ยมันน่าเห็นใจและยิ่งชาวบ้านที่อยู่ตามนั้นนะคุณคิดดูเดเดี๋ยวต้องอพยพเดี๋ยวต้องอพยพการบางคนเนี่ยเขาบอกเขาไม่อยากอพยพเขาอพยพบางทีก็มีค่าใช้จ่ายมีอะไรนะแต่นี้ไม่อพยพก็ไม่ได้อ่าอย่างเนี้ยจุดอันตรายเนี่ยคุณไปอยู่อะไรคุณก็เอาชีวิตไปเสี่ยงอ่าข้าราชการก็ขอร้องให้คุณอพยพออกมาแต่จริงๆเนี่ยทางราชการเขามีช่วยเหลืออยู่นะผู้อพยพเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะแต่นี้ผมก็ไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยเพราะอะไรถึงไม่ยอมอพยพซึ่งอพยพมาเนี่ยมีมันมีมันมีเขาเรียกมีอะไรมีการช่วยเหลือหมดอ่ะและอย่างเขาก็มีคนที่เอาไปร่วมบริจาคก็เยอะฉะนั้นคุณอพยพมาคุณไม่ได้อดอยากนะคุณมีกินมีมีกินอยู่ตลอดเขาไม่ให้คุณอดหรอกครับทีนี้ตอนนี้คุณไป อยู่คุณก็ยังทำกินไม่ได้ เพราะ มันยังไม่สงบคุณจะไปทำยังไง และอีกอย่างที่เขาบอกว่าสงครามยังไม่สงบอย่าไปนับศพศัตรูอันนี้ก็คือเรื่องจริง เรายังไม่สามารถรู้หรอกว่าอะไรเป็นยังไง ฉะนั้น เราต้องปราบให้ราบคาบ ผมนี่นะพยายามภาวนา ให้ ทหารไทยเนี่ยสามารถเจาะ แหล่งสำคัญสำคัญของฮุนเซน ให้ได้แล้วก็ ทำลายมัน ฮุนเซนจริงๆเนี่ยมันก็คนธรรมดาเหมือนเรานะแต่คุณไปให้ความสัมพันธ์สำคัญมันเองอะจริงๆไม่อย่าไปให้ความสำคัญแล้วประเทศมหาอำนาจเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ย คุณดูเด้ เขาทำไม เหมือนเหมือนไปเข้าข้างทางเขมรทางฮุนเซน ฉะนั้น คุณต้องดูว่าไอ้ประเทศเนี่ย มันเอาอะไรแล้วนะแล้วอย่าไปสนใจเลยผมเชื่อได้ว่า ไม่มีประเทศไหนแล้วครับที่อยู่ๆเราไม่พอเอ่อเราไม่ไม่ตามตามเขาเราก็จะมาถล่มเราผมท้าได้ไม่มี ไม่มีแน่นอน เพราะ มันมีเขาเรียกอะไร ศาลโลก คอยพิจารณาอยู่ อ่า ยัง ภายในประเทศมันก็มีศาล ของประเทศแต่ละประเทศคอยพิจารณาความผิดถูกของผู้คน นะยัง ประเทศต่างๆมันก็ถ้ามีปัญหากันเขาก็ใช้ศาลโลก ฉะนั้น อย่าไปสนใจว่าเอ้ยถ้าเราไม่ยอมไอ้ประเทศมหาอำนาจนี้แล้วเดี๋ยวเราจะโดนมันถล่ม ไม่จริงครับ ฉะนั้นต้องขอร้องแล้วขอร้องว่าเอ้ยขอให้ผมเนี่ย สู้รบกันเองดีกว่า อ่าเหมือนคนเนี่ยจะมีเรื่องกันนะต้องขอแล้วขอให้ผมตัวตัวดีกว่า อย่างนี้เหมือนกันเนี่ยคุณขอเลยว่าคุณอย่าเพิ่งยุ่งให้ผมจัดการกันเองให้ราบคาบไปเลยผมแพ้เขาก็เอาไปผมชนะผมก็เอามา อย่างเงี้ยมันจะถึงถึงจะถูกหลัก อ่าเขาเรียกให้รู้แพ้รู้ชนะกันเลยแม่งมันยืดเยื้อยืดเยื้ออยู่เงี้ย เดี๋ยวก็เอาอีกแล้วเนี่ยลองคุณลองเงียบไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยว แล้วลองอ่ะเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก เพราะว่าเขาเรียกอะไร เชื้อมันยังอยู่เชื้อมันยังอยู่ ฉะนั้นคุณต้องเอาให้เชื้อมันหายให้เด็ดขาดไปเลย แล้วตรงนี้ก็จะสงบทุกคนก็กลับมามีความสุข ประเทศชาติก็สงบร่มเย็น ประชาชนก็ทำมาหากินได้สบาย แล้วใครที่บอกว่า อาจจะไม่มีเลือกตั้งเพราะสงครามยังไม่สงบไม่จริงครับ ถ้าคุณไปเอาเรื่องสงครามมาแล้วไม่มีเลือกตั้งเนี่ยมันผิด ก็แค่ไม่กี่จังหวัด เออจังหวัดที่มีสงบสงบก็เลือกกันไปเดี๋ยไอ้ตรงนั้นอาจจะยกเว้นไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลย อ่ ฉะนั้นเขาเรียก หาเหตุหาเหตุเพื่อจะให้ไม่มีเลือกตั้งฉะนั้น ไม่น่าจะเกี่ยว และอีกอย่างผมคิดว่าฝ่ายจะถึงเลือกตั้งเนี่ยผมว่าก็น่าจะสงบได้แล้วสงคราม เพราะมันอีกตั้งเป็นเดือน เนี่ยอย่างวันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวานี่เริ่มรับสมัคร นะแล้วก็ ทั้งปาร์ตี้ดีทั้งสสเขตเนี่ยก็ไล่กันไปสมัครเสร็จปุ๊บ แล้วฝ่ายไปก็ไปหาเสียงกันว่าฝ่ายไปถึงเลือกตั้งเนี่ยวันที่แปดกุมภา เนี่ยคุณคิดไปเลยร่วมสองเดือน ฉะนั้น มันน่าจะสงบนะมันคงไม่ยืดเยื้อไปถึงขนาดนั้นละ สงบมันไม่มีอะไรมันก็เลือกตั้งได้สบายๆฉะนั้นอย่าไปพูดนะว่าสงครามยังไม่สงบยังไม่ยุติอาจจะไม่มีเลือกตั้ง คิดผิดเนี่ยพูดผิด คิดผิดคิดใหม่ได้นะ นะ คนเราอ่ะ นะโอเคนะครับ
เฮียเอี่ยมบางแค ที่ใครหลายคนรู้จัก ทุกวงการยอมรับ แกชอบช่วยเหลือสังคม พาเพื่อนพ้องน้องพี่ตั้งสำนักข่าวกล้าลุยใครเดือดร้อนมาคุย เราสื่อกลางช่วยได้ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่กล้าลุยกล้าตีแผ่